โอเคก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะมารีวิวแอดออนนะครับซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมมีชื่อแอดออนว่า Better Animation นั่นเองนะครับก็สำหรับแอดออนอันนี้นะครับผมก็จะเป็นแอดออนที่จะเพิ่มพวกแอนิเมชันท่าทางต่างๆนะครับผมให้กับพวก monster หรือว่าม็อบในตัวเกม Minecraft ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์แอดออนนะครับผมผมก็จะทิ้งไว้ในคำอธิบายเลยนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับเป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับโอเคครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของผมกันนะครับผมก็ยังมีคุณผู้ชมนะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมยังไงสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่แวะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกันกดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูแอดออนกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าแอดออนอันนี้นะครับผมไม่ได้เพิ่มแอนิเมชันท่าทางให้กับพวก monster หรือว่าม็อบในตัวเกมเนี่ยทุกตัวนะครับผมมันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับผมที่ถูกใส่พวกแอนิเมชันหรือว่าท่าทางเข้าไปนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมเองก็ได้เตรียมไว้ในกล่องพวกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมพวก monster หรือว่าม็อบต่างๆนะครับที่ถูกเพิ่มท่าทางแอนิเมชันเข้าไปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเรามาเริ่มจากเจ้าตัว Villager หรือว่าชาวบ้านนะครับผมก็สำหรับ Villager นะครับผมหรือว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับผมเขาได้ปรับในส่วนของมือนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมือของชาวบ้านเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าอยู่ตรงหน้าอกแล้วนะครับผมนะปกติมือมันจะตั้งแบบตั้งอยู่ตรงหน้าอกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราลงแอดออนอันนี้ไปนะครับมือก็จะแบบเนี่ยเห็นไหมทาบตัวไว้เลยนะครับนะเนี่ยชิดตัวไปเลยนะครับประมาณนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อแอนิเมชันกระพริบตาด้วยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยจะมีแอนิเมชันกระพริบตานะครับแล้วก็มันจะมีอีกแอนิเมชันหนึ่งนะครับก็คือแอนิเมชันเอ่อตื่นตระหนกนั่นเองนะเวลาแบบโดนพวกซอมบี้แบบไล่โจมตีอะไรพวกนี้นะครับมันจะแบบตกใจมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะ ปึ๊บ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม คือมันจะตื่นตระหนกมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดชาวบ้านพวกนี้นะครับผมตอนแบบโดนโจมตีนะครับหรือว่าโดนฆ่าตายไปนะครับนี่มันก็จะมีเอ่อแอนิเมชันตอนตายแล้วก็จะมีแบบเลือดสาดด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะผมไม่แน่ใจว่าตอนตายเนี่ยมันจะเลือดสาดทุกตัวเลยหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ค่อยมาดูด้วยกันนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมตอนโดนฆ่าตายนะก็จะแบบมีแอนิเมชันตอนตายแล้วก็จะแบบเลือดสาดด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Creeper นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับ Creeper นะครับผมก็จะมีแอนิเมชันการเดินแบบใหม่นะครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะแล้วก็จะมีแอนิเมชันกระพริบตาด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็คือมันจะกระพริบตาแล้วตัวมันจะแบบเนี่ยดูแบบเลื้อยๆอะไรเงี้ยนะครับผมนะคุณผู้ชมลองดูดีๆนะ ดูตรงที่แบบว่าลำตัวมันนะครับ เห็นไหมคือแบบตัวมันจะดูแบบเลื้อยๆอ่ะเออ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลองฆ่าดูนะครับว่าจะมีเลือดสาดไหมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคอขาดเลยอ่ะโอ้โหโคตรน่ากลัวนะฮะโหดเกินนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยคอขาดเลยนะครับแล้วก็เลือดสาดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว creeper นะโอเคเดี๋ยวเราลองมาจุดไฟดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ creeper นะผมไม่แน่ใจว่ามันมีแอนิเมชันหรือเปล่านะ ปึ๊บ แอนิเมชันตอนระเบิดรู้สึกเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับเจ้าตัว creeper นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ โอเคตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวซอมบี้นะผมต้องมาเอ่อเสกใต้ต้นไม้นะครับเดี๋ยวมันโดนไฟเผาตายนะครับผมนะก็สำหรับซอมบี้นะครับผมเขาก็จะปรับแอนิเมชันมือนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ปรับท่าเดินใหม่นะครับประมาณนี้แล้วจะออกไปทำไมเดี๋ยวก็โดนแดดเผานั่นไงดื้อนะดื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับซอมบี้นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วเดี๋ยวน่าจะตายนะครับอ๋อไม่ตายไม่ตายนะครับเนี่ยคุณผู้ชมลองสังเกตดูเห็นไหมตอนเดินมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดตอนตายนะครับมันก็จะมีแบบว่าแอนิเมชันตอนตายแล้วก็เลือดสาดเหมือนกันนะครับสำหรับซอมบี้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับคอขาดเหมือนกับ creeper เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเสกให้ดูใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งถ้าแบบซอมบี้ตัวไหนนะครับผมที่เสกออกมาแล้วเนี่ยมันมีอาวุธนะครับผมมันก็จะถือประมาณนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้คือแบบมันเดินแบบขากระเพกกระเพกอะเหมือนคนแบบเจ็บขาขาหักอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมลองดูดิเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวซอมบี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีในส่วนของแอนิเมชันตอนว่ายน้ำด้วยนะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนว่ายน้ำนะ แอนิเมชันตอนว่ายน้ำมันจะเป็นยังไงนะ อ้าวแล้วมันไม่ว่ายเลยนะทุกคน ว่ายน้ำหน่อยเร็วนี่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 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันไม่ค่อยจะว่ายมันเดินซะมากกว่านี่นี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวซอมบี้นะครับประมาณนี้ โอเคตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวซอมบี้ฮัสนะครับผมหรือว่าเจ้าซอมบี้ทะเลทรายนั่นเองนะครับตัวนี้เสกแบบว่าแดดได้นะตรงแดดได้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งเอ่อแอนิเมชันอะไรต่างๆนะครับก็จะเหมือนกับเจ้าตัวซอมบี้ปกติเลยนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนะ ประมาณนี้นี่แล้วก็จะมีแอนิเมชันตอนว่ายน้ำเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าซอมบี้ทะเลทรายนะ แล้วก็ตอนโดนฆ่านะครับผมก็เลือดสาดเหมือนกันนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผมก็คือเหมือนกับซอมบี้ทุกอย่างเลยนะครับผมนะ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เออแล้วผมลืมบอกนะครับว่าเจ้าตัวซอมบี้เด็กเนี่ยเอ่อแอนิเมชันเนี่ยจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมนะก็คือมันจะไม่ค่อยเหมือนกับเจ้าซอมบี้ตัวใหญ่นะเดี๋ยวผมลองแบบว่าเสกหาตัวเล็กดูก่อนนะครับ โอเค กว่าจะเสกเจอนะครับผม นี่ คุณผู้ชมลองดูนะครับว่าแอนิเมชันตอนเอ่อของเจ้าตัวซอมบี้เด็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวใหญ่นะครับ นี่ มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ นี่ท่าคล้ายๆกับแบบซูเปอร์ไซย่าเออแบบเบ่งพลังอะไรเงี้ยเบ่งขี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนกับซอมบี้ตัวโตปกติเลยนะครับ นี่ ตอนวิ่งก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อารมณ์เหมือนแบบเด็กวิ่งอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวซอมบี้เด็กนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวอ่าดอบเนตนะครับผมดอบเนตดอบเนตนะครับ ไม่รู้ว่าต้องอ่านออกเสียงยังไงนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวซอมบี้ผีพายนะ ผมขอเรียกนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งแอนิเมชันตอนอยู่บนบกเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวซอมบี้ปกติเลยนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลองเสกในน้ำดูนะครับว่าแอนิเมชันเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า นี่ตอนอยู่ในน้ำก็เหมือนจะเปลี่ยนเหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่าจะเหมือนกับซอมบี้ทุกอย่างเลยนะครับนะ ก็แค่เป็นแค่คนละตัวเฉยๆนะครับผมนะแอนิเมชันอะไรต่างๆ จะเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองฆ่าดูนะครับว่าเลือดสาดหรือเปล่า อ่ะ ตอนตายก็เลือดสาดเหมือนกันนะครับผมนะ ทุกอย่างเหมือนซอมบี้ปกติเลยนะครับ โอเคครับผม ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัววัวนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเจ้าวัวนะครับ ก็จะมีแอนิเมชันการเดินแบบใหม่นะครับ แล้วก็จะมีแอนิเมชันเอ่อกระพริบตาด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแอนิเมชันตอนวิ่งด้วยนะครับผมนะปึ๊บ อ่ะมันไม่วิ่งนะทุกคน ปกติวัวมันจะวิ่งใช่ไหมอ่ะตอนตายก็เลือดสาดเหมือนกันนะครับผม ปึ๊บ นี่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 ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่มันก็จะวิ่งอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตอนตายนะครับ ก็เลือดสาดเหมือนกันประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวัวเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ mushroom นะครับ หรือว่าเจ้าวัวเห็ดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่เหมือนเอ่อเจ้าตัววัวปกติเลยนะครับผมนะแอนิเมชันต่างๆอะไรจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แค่เป็นแบบคนละตัวแค่นั้นเองนะ ประมาณนี้ ตอนตายก็รู้สึกว่าจะเลือดสาดเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ดาบปุ๊บ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาตอนตายเนาะโอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าน้องไก่นะครับ น้องไก่ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็ถ้าดูเผินๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมมากนะ ต้องดูดีๆนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับแอนิเมชันของไก่ก็จะเป็นแบบในส่วนของการเดินนั่นเองนะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะ ไก่มันจะเดินเปลี่ยนไปนะ อ้าวมันไม่ยอมเดินนะ มันมองหน้าผมนะ แล้วก็จะมีแอนิเมชันกระพริบตาด้วยนะครับสำหรับไก่นะ นี่นี่เห็นไหมคือถ้าดูแบบว่าผ่านๆเนี่ยคือมันดูไม่ออกจริงๆนะไก่อะนี่ตอนตายก็แบบมีแอนิเมชันตอนตายเหมือนกันนะ แล้วก็เลือดสาดด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูที่เหลือกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของน้องหมูของเรานั่นเองนะครับ หมูอ้วงนะฮะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับหมูนะครับ ก็จะมีแอนิเมชันการเดินที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จะมีแอนิเมชันกระพริบตาด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อแอนิเมชันตอนตายก็จะมีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เวลาตอนตายก็เลือดสาดเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าน้องหมูของเรานั่นเอง นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวหมาป่านะครับ นี่หมาป่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแอนิเมชันที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ นี่อย่างเช่นแบบกระดิกหูนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หางนะครับผมที่กระดิกนะครับผมที่เปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวอ่าหมาป่านั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับเจ้าตัวหมาป่านะครับ ก็จะมีในส่วนของแอนิเมชันตอนโกรธที่เปลี่ยนไปด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเสกแกะมานะครับ แล้วคุณผู้ชมดูครับ นี่เห็นไหมคือแบบมันจะเปลี่ยนไปนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนโกรธนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวหมาป่านั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเราให้กระดูกมันนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ ก็คือมันจะแบบส่ายหางแบบกระดิกกระดิกเลยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือน่ารักขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวหมาป่านั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ นี่ตอนนั่งก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับหมาป่านะอ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวปลาหมึกนะครับ ก็สำหรับ add-on อันนี้นะครับผมปลาหมึกเนี่ยเขาได้เปลี่ยนในส่วนของโมเดลไปด้วยนะครับ ปึ๊บนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวปลาหมึกนั่นเองนะครับ นี่เปลี่ยนโมเดลไปนะครับ แล้วก็แอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวปลาหมึกนะครับ นี่โคตรเท่นะครับ เดี๋ยวลองฆ่าดูนะครับ ว่ามันมีแอนิเมชันตอนตายหรือเปล่า เหมือนหมึกจะเลือดไม่สาดนะครับผมนะ เดี๋ยวผมลองฆ่าบนบกดูนะ อ่ะเลือดไม่สาดนะครับ เออเมื่อกี้ผมได้ฆ่าหมาป่าให้ดูยังทุกคน เออว่าหมาป่าเนี่ยมันมีในส่วนของแอนิเมชันเลือดสาดหรือเปล่า ปึ๊บ อ่ะหมาป่าก็มีนะครับผมสำหรับแอนิเมชันเลือดสาดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของปลาหมึกเรืองแสงนั่นเองนะครับผมนะ ก็ปลาหมึกเรืองแสงนะครับผมก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนโมเดลเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีแอนิเมชันเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ และอันนี้มันจะมีแบบออร่าเป็นเอฟเฟกต์ออกมาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวปลาหมึกเรืองแสงนั่นเองนะครับ นี่ตอนแบบฆ่านะครับ หมึกมันก็จะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับปลาหมึกนะครับผมสองตัวเลยนะครับ จะไม่มีในส่วนของแอนิเมชันการตายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Enderman เลยนะครับ นี่ Enderman นะครับผมก็จะมีในส่วนของแอนิเมชันที่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูผ่านๆเนี่ยจะดูไม่ค่อยออกนะครับเนี่ย เห็นไหมตอนเดินเนี่ยคือแอนิเมชันมันเปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมตอนเดินมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดดูผ่านๆเนี่ยจะดูไม่ค่อยออกนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งแอนิเมชันนะครับผมตอนมันโกรธนะครับผมนะอ่าผมจะปรับ game mode Survival คุณผู้ชมดูตอนมันโกรธนะครับ นี่เห็นไหมตอนโกรธแอนิเมชันมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คือมันน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมนะครับผม นี่นี่นี่นะครับผมเหมือนแบบไอ้บ้าโรคจิตมาวิ่งไล่ฆ่าเราอะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนโกรธนะครับผมสำหรับ Enderman นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ นี่แอนิเมชันตอนถือก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะดูไม่ทันนิดนึงนะครับ มันวับไปวับมานะครับผมนะ เอาหาย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะตัวสุดท้ายของแอดออนอันนี้แล้วนะครับ ก็คือซอมบี้ชาวบ้านนะครับผมซอมบี้วิลเลเจอร์นะ ตัวนี้นี่มันโดนแดดได้ไหมเนี่ยอ่ะผมมาเสกที่ร่มๆแล้วกัน อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งในส่วนของแอนิเมชันนะครับ ก็จะไม่แตกต่างกับซอมบี้ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แค่เป็นซอมบี้คนละตัวกัน แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแอนิเมชันตอนว่ายน้ำเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เฮ้ย ตอนว่ายน้ำมันเปลี่ยนไปปะเนี่ย อ่ะ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ ผมดูผิดนะครับ ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับผมสำหรับซอมบี้ทุกตัวนะครับแอนิเมชันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแอดออนที่มีชื่อว่า Better Animation นะครับผมก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวลิงก์อยู่ตรงใต้คลิปเลยนะครับ ก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ เป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือว่าผมตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้ หรือว่าแอดออนอันนี้นะครับ ผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย